สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัท Mazda-โค้วยูสคาร์ สี่แยกม.ภาคขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆ ขออนุญาตมานำเสนอนะครับ ตามมาครับ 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 เอ้ตามมา คันนี้สิครับน่าสนใจมากเลย รถป้ายแดงแต่ราคามือสอง Mazda 2 Skyactiv ปี 21 วิ่งมา 400 กิโล ข้อสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ คันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียน ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย เพราะยังไม่มีการซื้อขาย คุณเท่านั้นที่จะเป็นเจ้าของคนแรกนะครับ รอคุณอยู่ที่บริษัท Mazda-โค้วยูสคาร์ สี่แยกม.ภาคขอนแก่น ใหม่กริบสวยกริบ สวยรอบคันเลยนะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ ห้องโดยสารข้างใน ตัวนี้เป็นตัวรอง Top นะฮะ full option เลยล่ะ พวงมาลัยเป็น multi เบาะหนังสีเทานะครับ ตรงกลางเป็นสักหลาดพวงมาลัยเป็น multi นะครับ ครบเดิมๆ สวยกริบ วิ่งมาแค่ 400 กิโลนะฮะซึ่ง 400 กิโล ดูครับ พลาสติกจะไม่ได้แกะออกเลยนะครับ พลาสติกจะไม่ได้แกะออกเลย ใหม่เอี่ยมจริงๆครับ คันนี้ใหม่เอี่ยมจริงๆ ถูกกว่าป้ายแดง ก็คือราคารถมือสอง ราคาตั้งอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ โทรมาที่ 086-411-1874 คุณจะได้ราคาพิเศษนะครับ ติดต่อคุณธานินด่วน เอาไปเลยครับคันนี้ Mazda 2 Skyactiv G นะฮะ สวยงาม สวยรอบคัน ด่วนเลยนะครับ 086-411-1874 แวะมาดูรถและลองขับรถได้ที่บริษัทโคยูสคาร์ สี่แยกม.ภาค ขอนแก่น